สุขทันทีที่ขี่ Honda เที่ยวไทยนี้ขอเสนอการท่องเที่ยวเมืองรองอย่างสุโขทัยถือว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์กำเนิดอักษรไทยเป็นที่แรกโดยพ่อขุนรามคำแหงนั่นเอง
วัน ที่ โดย
ซึ่งทุกคนจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
อุ
และตู่แนะนำเลยค่ะ ให้ทุกคนไปในเทศกาลลอยกระทงที่จะถึงนี้เพราะว่าทุกคนจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างเต็มที่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมตั้งแต่ดั้งเดิม
เพราะ ที่
ได้ชมแสงสีเสียง ซึ่งเป็นประวัติของการกำเนิดจังหวัดสุโขทัยเลยก็ว่าได้พลาดไม่ได้เลยกับการลิ้มลองอาหารภายในงาน
และ
รวมถึงแต่งชุดให้เข้ากับเทศกาลในงานยังมีการประกวดกระทงใหญ่กระทงเล็กโคมชักโคมแขวนพนมหมากพนมดอกไม้และการประกวดนางนพมาศจากนี้ยังมีการแสดงอื่นๆ
ภาย พนม นอก
อย่างกระบี่กระบอง โขนละครหุ่น
มีขบวนแห่ที่หลากหลายให้ได้ชม และยังมีการจำลองวิถีชีวิตสมัยสุโขทัยอีกด้วย
และในการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราก็จะพลาดไม่ได้เลยกับการขี่มอเตอร์ไซค์ไป เพราะว่าสะดวกหาที่จอดรถง่าย
ไป
ที่สำคัญได้กินลมชมวิวไปในตัว
ที่ ซึ่งคู่ซี้คู่ยากที่ทำให้สุขทันทีก็คือ Honda Scoopy i คันนี้แหละค่ะ ใครที่ยังไม่เคยไปแนะนำห้ามพลาดเลยนะ